สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศที่ไร่นะตอนนี้อยู่ระหว่างการ เรียกว่า รีโนเวทนะครับ บ้าน ในสวนนะฮะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ปรับมาเป็นแนวของทันสมัยหน่อยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ กำลัง นะทำหน้าบ้านนะครับ นี่ฮะที่ไร่นะครับ บรรยากาศที่ไร่ก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ หลายท่านก็คง ได้ติดตามมา พอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ มีต้นไม้นะครับ เขียวนะครับ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างจะ เติบโตสูงขึ้นนะครับ นี่นะครับหน้าหน้าสวนนะครับ ทางเข้าสวนนะครับ เราก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกไว้นะร่วมๆยี่สิบ ปีนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะการ รีโนเวทหรือการปรับปรุงนะครับ บ้านหลังนี้นะฮะซึ่งพี่กบก็อยู่ในหลังนี้มาประมาณสัก คือสร้างตั้งแต่สร้าง ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ ไม่ได้อยู่นะหลังจากนั้นอยู่เพียงปีสองปีก็ ออกไป ประกอบอาชีพอยู่ที่อื่นนะครับ แล้วก็เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็เริ่มกลับมานะ พร้อมกับการสร้างสร้างเพจไร่วิบูลย์เพ็ง ต่อเนื่องนะครับ นี่ก็คือ ด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็จะ เป็นบ้านหลังเดียวนะครับ เป็นบ้านหลังเดียว แล้ว มันเขาเรียกว่ามีบรรยากาศนะครับ ที่ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะฮะที่ปลูกไว้ รวมทั้งตอนนี้ก็กำลังปรับเปลี่ยนนะฮะ พื้นที่ในการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายไว้ด้วยนะครับ สร้างบรรยากาศนะไปด้วย นะครับ เดี๋ยวพี่กบจะพาดูนะครับ ความคืบหน้าในการ รีโนเวทนะครับ บ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรื้อนะฮะด้านหน้าออกนะหลังจากที่พี่กบต่อเติมไว้เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว เรารื้อออกแล้วก็ทำเป็น เอ่อเรียกว่ามาตรฐานนิดหนึ่งนะครับปูกระเบื้องเป็นสีเดียวกัน นะครับ ก็ได้ช่างเจ๋งมาทำนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้น้องบีมาช่วยด้วยนะครับ หน้าบ้านเนี่ย ก็เดิมมันเป็นแบบนี้ครับ คือมันเป็นสามคูหาเนาะนะคูหาที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับสอง สามนะฮะเดิมเนี่ยตรงนี้เป็นห้องนะครับ แล้วมีกระจก แล้วตอนนี้ก็ เอาออกแล้วก็ ฉาบก่อปูนสำเร็จเอ่อเรียกว่าตายตัวเลยนะครับ ส่วนภายในก็เดี๋ยวจะพานะครับ ไปชมภายในต่อไปนะครับ ก็เป็นการเรียกว่า สร้างการทำรูปแบบการใช้นะฮะ อ่า ใช้ชีวิตนะครับ อ่า ของ ของพี่กบนะฮะ และครอบครัวเนี่ย เป็นแนวแบบนี้นะครับ อ่า ก็เลยอยากจะเก็บข้อมูลไว้นะ ทำคลิปเก็บไว้ ไว้เพื่อ เอ่อ เป็น คลิปไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ อ่ะ เข้ามาดูภายในบ้างนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเนี่ยฮะ นี่คือภายในนะครับ อ่า นะฮะ ภายในก็จะ อ่า built in นะครับ <laughs> เรียกว่าตีฝ้านะครับ เราก็จะ มี การ นะ ทาสีเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ นี่กระเบื้อง แล้วก็ กระเบื้องเนี่ยฮะ มี มีแบบ เอ่อ ปูด้วยลายไม้ด้วยนะ กระเบื้องสีดำ ลายสีดำ แล้วก็กระเบื้อง เขาเรียกว่า ตกแต่งเพื่อความโดดเด่นนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้นะภายใน แล้วก็วัสดุภายในเฟอร์นิเจอร์ภายในก็เน้นไม้ไม้สักนะครับ ไม้สักสำเร็จ ที่ซื้อมาจากร้านนะครับ แล้วก็ มีห้อง อันนี้คือห้อง ห้องเล็ก ห้องนอนเล็กนะฮะ ไว้เผื่อรับแขกอะไรต่างๆ แต่ตอนห้องห้องนอนนี้เก็บของนะครับ เก็บเกี่ยวเรื่องของธาตุอาหารที่ใช้กับทุเรียนนะครับ พี่กบก็ทำการตลาด เรียกธาตุอาหารต่างๆที่ดูแลเรื่องของผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับ เรื่องทุเรียนเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยฮะ ฝ่ายแอดมินไร่วิรุณเพ็งของพี่กบนะครับ อี <laughs> นะครับ เราอยู่ด้วยกันมานะครับ หลายปีมาก ตั้งแต่เริ่มต้นบุกเบิกนะฮะ มีความยากลำบากกันมาพอสมควร นะฮะ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง มีความสุขค่ะ
ครับ ครับ แล้ว มีความรู้สึกยังไง ตั้งแต่ ปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้
รู้สึกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย
แนะนำตัวเองนิดหนึ่งว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ
ครับ แล้วบีเป็นอะไรยังไง อยู่ที่นี่ในฐานะอะไร เออไม่บอกเดี๋ยวคน
เชิญชม
<laughs> นะฮะนี่ก็เออ
เชิญชมเลยค่ะ
เป็นคนขี้อายเขินๆนะแต่ชอบก็เรียกว่าชอบถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงเพจให้พวกเราได้ดูนะครับ อยู่เป็นประจำในในเพจไร่วิมลเพ็งนะครับ ก็นะฮะถือว่าเป็น ก็เรียกว่าเป็นแม่บ้านคอยดูแลนะพี่กบอยู่ตลอดมานะครับ อ่านี่บรรยากาศอ่านี่คือนะฮะในครัวนะครับเนี่ยพอรีโนเวทนะครับว่าบ้านหลังเดิมเนี่ยไม่เป็นแบบคือนี่โครงเดิมอยู่แต่ว่าตอนนี้เราก็มาทำใหม่นะครับ มาทำก็ โอเคหน่อยเนาะทำให้มัน พออยู่ได้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ อืม นี่ครับ ก็ทำเก็บไว้แล้วก็นี่คือนะฮะการทำตีบัวนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้ครับทำทั้งสองด้านเลยนะฮะ ตรงนี้ซุ้มประตูเนี่ยเป็นโค้งนะครับแล้วก็เลยทำทั้งสองข้างเลยนะ เนี่ยครับ สร้างความ สวยงามสร้างสีสันนะครับบรรยากาศต่างๆไม่ใหญ่นะฮะพื้นที่ต่างๆก็เลยเหมือนว่าเออยัง ยังไม่เรียบร้อยด้วยนะทำอย่างอื่นก็ยังจัดอะไรไม่ได้เรียบร้อยนะข้างหลังก็ยังเป็น เละเขะขะอยู่นะพอสมควรนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็เข้าไปก็เป็นห้องน้ำนะ เนี่ยให้ดูนะครับ นี่นะครับไฟไฟในห้องครัวนะฮะ นี่ฮะก็คือบรรยากาศนะครับที่ อ่าครับนั่นแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นตีฝ้าหลุมหน่อยหนึ่งนะครับติดพัดลมหน่อย ก็เนี่ยฮะดูจากภายในก็ตรงนี้เป็นจุดที่นั่งทำงานนะครับ แล้วเราก็มอง ใครไปใครมาอะไรต่างๆนะฮะบรรยากาศตรงนี้แล้วมองชมวิวชมบรรยากาศเดี๋ยวพี่กบให้ดูทางนี้อีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นห้องนอนนะฮะก็จะมองเห็นนะครับบรรยากาศ ในไร่ด้วยนะฮะเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวปิดเปิด อ่ะเนี่ยเปิดไฟ นี่นะฮะ ก็มี โต๊ะทำงานนะก็มีเนี่ยเนี่ยภายในห้องนอนนะครับ ก็ตีฝ้าติดไฟไว้แบบนี้ เนาะนี่ก็คือเป็นการที่เรา เออก็ ค่อยๆทำนะครับทำตามความฝันบ้านไม่ใหญ่แล้วก็ทุนไม่เยอะนะเราก็ค่อยๆทำนะให้มันเหมาะสมกับกับตัวตัวตัวเราเองแต่ว่าจริงๆแล้วพี่กบก็ ค่อยทำเข้าไปไม่มีไม่มีการที่ว่า ไป กู้หนี้ยืมสินอะไรแล้วก็มาทำนะครับเราหามาก็ค่อยๆทำค่อยๆเก็บทำนะครับ ส่วนบรรยากาศนะครับในไร่เนี่ยด้านนี้ ด้านนี้ ก็เป็น ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ติดกับต้นไม้ไผ่เมื่อก่อนไม้ไผ่ต้นนี้ ก็เคยถือว่าช่วยชีวิตเราเหมือนกันนะนะครับ อ่าเคยเจาะน้ำไผ่ขายเหมือนกันตอนมาอยู่แรกๆนะครับ
บานแล้วตามแนวฝั่งโขงขอเพียงนิ่มน้องอนงลูกแม่คงอย่าคิด
นะช่างก็เปิดเพลงฟังนะครับ นี่บรรยากาศบรรยากาศหลังบ้านนะครับก็มีต้นไม้ป่านะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ปลูกนะผสมผสานปลูกหลากหลากหลายแล้วก็มียางนามีไม้ป่ามีอะไรต่างๆนะสร้าง บรรยากาศไปด้วยซึ่ง พี่กบเองก็มี แนวทางนะครับมีเป้าหมายอยากจะทำตรงนี้ให้เป็นที่พักนะครับเป็นลักษณะแบบ เหมือนรีสอร์ทเหมือนอะไรเงี้ยฮะเป็นที่พักแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับเพราะว่าเราสร้างบรรยากาศรองรับไว้พอสมควรแล้วนะครับ อันนี้ก็ปลูกไม้ป่านะ นะใกล้ๆแดนนะฮะแต่ก็ไม่ไม่ติดแดนมากนะครับก็ปลูกในที่ของเรา ก็เติบโตพอสมควรแล้วฮะอายุประมาณเกือบยี่สิบปีประมาณยี่สิบปีแล้ว เนาะอันนี้คือบรรยากาศนะครับ <coughs> แล้วตรงนี้ก็ทำผังทำอะไรไว้นะ เตรียมที่จะเอาพวก อาคารมาลงไว้นะฮะเป็นที่พักนะเผื่อเพื่อนๆที่ แขกไปใครมานะฮะ ก็อาจจะได้มีที่พักนะฮะ ไว้รองรับรับรองตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ปลูกนะผสมผสานหลายอย่างนะครับ ตรงนี้ก็มีกล้วยมีทุเรียนนะเพิ่งลงทุเรียนได้ปีเดียวนะข้างในนู้นนะครับ ก็ เป็น บรรยากาศที่นะครับ เกิดจากการทำด้วยมือทั้งหมดเลยนะ ไม่มีการเอาไม้ล้อมมาอะไรไม่มีนะที่นี่ปลูกไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาสำคัญที่สุดเลยก็คือเราใช้เวลานะครับ อ่าไม่ได้รีบเร่งนะครับค่อยๆทำไป ทุกวันนี้มันก็เติบโตมาประมาณนี้แล้วครับบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับร่มรื่นนะร่มรื่นมากนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ อ่ะเดี๋ยวพาชม ใน ตรงนี้เป็นคลองนะฮะเลี้ยงปลาดุกไว้เยอะมากนะครับปลาดุกก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่า นี่นะครับมีปลูกทุเรียนโซนนี้นะครับ ปลูกทุเรียนโซนนี้แล้วก็สร้าง บรรยากาศด้วยการปลูกนะฮะไม้ดอกนะครับพวกคุณนายตื่นสายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นี่ฮะ สีสันสร้างสีสันสร้างบรรยากาศนะครับ ให้มีความสวยงามนะฮะนี่ทุเรียนก็ กำลังสวยเลยตั้งหลักได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู อีกนะครับ พี่กบก็ปลูกนะฮะมีการปลูกฝรั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะสลับนะก่อนที่จะได้ทุเรียนกินนะเราก็ได้ฝรั่งมามากินก่อนนะครับมา ของชีเอ่อเขาเรียกว่ามาเลี้ยงชีพก่อนนะครับ นี่ฮะบรรยากาศนะครับ นี่ฮะ เนี่ย นี่ครับ โอ้โหดอก สวยนะครับ อือหือนี่ฮะ เนี่ยฮะ เหลืองอลามทั้งสวนเลยนะ นี่ฮะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศนะครับ นั่น มองไปทางนี้ก็จะเห็นบ้านที่พี่กบรีวิวให้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ฮะ ที่นี่ก็จะเห็นเลยว่า มี ความร่มรื่นนะครับด้วย บรรยากาศของไม้ป่าที่ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเราก็มีการปลูกเพิ่ม ต่อไปเรื่อยๆนะ ก็เป็นการสร้างนะครับบรรยากาศเพราะนั้น ตรงนี้ต่อไปอนาคตถ้าทำเรื่องที่พักเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มา ชมนะใครที่ชอบต้นไม้นะครับชอบบรรยากาศเนี่ย ก็มาชมได้นะครับ เพราะว่า เป็นแนวไว้เพื่อ เรียกว่าเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะฮะท่านใดมีแนวนะ การจะทำ สวนของตัวเองเป็นแบบไหนอย่างไรก็แชร์แบ่งปันกันนะครับนี่ก็ปลูกทุเรียนแล้วนะครับ เนี่ยทุเรียนทุเรียนเนี่ย มีพวงมณีนะครับ ปลูกไว้คู่กับน้ำดำมวยฉีนะครับ ก็ นะครับปลูกไว้ทุเรียนมีอยู่หกสิบต้นนะครับ ทั้งแปลงเนี่ยปลูกไว้หกสิบต้นนะว่าอยากจะเสริมอีกสักนิดหน่อยแต่ว่ากลัวพื้นที่ไม่พอ ก็เลย ก็เลยคงไม่ ดูก่อนว่าจะปลูกเพิ่มเติมแค่ไหนนะครับอย่างไร เอาตามพอสมควรนะครับ นี่ฮะบรรยากาศเนี่ยทางนี้ก็จะมีทางเข้าอยู่นะแล้วมีไม้ป่าเนี่ยไม้ยางนาเนี่ยโตมากๆนี่ฮะเพื่อนๆครับ นี่ฮะถือว่า เป็นไม้ที่ นะครับอนาคตก็จะโตยิ่งกว่านี้อีกนะครับเนี่ย นี่ฮะ นะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ อลังการขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะการปลูกไม้ป่าชอบตรงที่ว่ามันมีความอลังการนะครับ มันใหญ่โตไปเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นแนวของอุโมงค์ต้นไม้นะครับอุโมงค์ต้นไม้ต่อไปนะพี่กบก็ มีการเสริมนะฮะตรงไหนที่มัน แหว่งๆนะฮะก็ปลูกไว้นะอีกหน่อยมันก็จะโตนะมันก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นสถานที่ที่อยู่ในที่ของเรานะครับ ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ย น่า มาเที่ยวชมนะครับบางคนที่รักนะฮะแนวนี้ก็มาเที่ยวชมได้นะครับ อ่า นะครับนี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ เนี่ยข้างในนู้นนะครับ อืม นะ ข้างหน้านู้นก็ติดถนนลาดยางนะครับ นะ ก็เป็นพื้นที่ไปมานะสะดวกสบายนะเพื่อนๆครับ สะดวกสบายมากๆเลย อ่า นี่ฮะดูบรรยากาศนะครับ ทั้งแปลงนี้อยู่เนื้อที่ประมาณสัก เจ็ดแปด ไร่นะไม่เคยวัดจริงจังสักทีหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนมี สิบสอง ไร่แล้วขุดคลองขุดอะไรไปด้วยนะเสียพื้นที่ไปทางไปอะไรต่างๆนะใช้สอยอยู่จริงๆแล้วก็ ไม่เท่าไหร่ละนะครับ ก็ปลูกทุเรียนบางส่วนปลูกไม้ป่าบางส่วนนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าเคย อสอบถามว่าเส้นทางตรงนี้ฮะกว้างที่พี่กบกว้างเยอะนะคลองเนี่ยขุดในที่ของตัวเองนะครับ นะคลองที่เห็นอยู่นะฮะถ้าไม่ขุดนะปัญหาคือตรงนี้เป็นที่นาเก่ามันจะต่ำมากและน้ำจะท่วม แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วครับแล้วก็พื้นที่ระหว่างคลองเนี่ยคลองก็สองเมตรแล้วครับแล้วตรงนี้อีกฮะประมาณ ตีไปประมาณหกเมตรนะฮะคือทางเนี่ยค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะครับอ่าอยู่แนวทางครับส่วนต้นไม้ก็ นะปลูกเป็นแนวมานะครับ ก็ไว้นะครับ อ่าเรียกว่า ไว้ใช้สอยต่อไปเส้นทางนี้นะครับภายในสวนนะครับ ไว้ใช้สอยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีเรียกว่าคลองนะครับไว้ในสวนฮะตรงนี้นะครับมีปลาปลาดุกเลี้ยงมาหนึ่งปี หลายพันตัวอยู่นะครับปลาโตดีมากแล้วก็อายุหนึ่งปีแล้วเนื้อแน่นมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็เริ่ม เริ่มตัดแต่งหญ้านะครับตัดหญ้าไปนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ พี่กบทยอยเอาพวกไม้ เอ่อ เรียกว่าไม้หางนกยูงไม้ ประดู่แดงนะฮะไม้ สลา ตะแบกอินทนิน นะต้นคูณคูณสีนะฮะมีคนคูณสีด้วยนะสีเหลืองสีม่วงสีชมพูอะไรเงี้ยนะครับก็เอามาปลูกนะฮะเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเอาเนี่ยตัวนี้ก็คือต้น ต้นหางนกยูงเนาะนะฮะพี่กบก็ไปขุดมาข้างทางแล้วก็มาชำไว้นะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มลงในพื้นที่นะ หลายสิบต้นนะครับนะลงทยอยสร้างเดี๋ยวอีกหน่อยนะฮะโซนนู้นนะครับก็จะมีหางนกยูงหลายสีนะครับต่อไปมันจะโตแซมต้นไม้เขียว เหตุผลที่ต้องเอาพวกไม้สีสันมาประกอบเนี่ยไม้ป่าเนี่ยถ้ามันมีแต่ไม้สีเขียวเนี่ย มันก็เป็นแค่ไม้ความเขียวธรรมดานะครับ มันจะไม่มีสีสันอย่างอื่นพี่กบก็เลย ถือโอกาสเอาไม้สีมาลงในพื้นที่ที่นี่ด้วยลงไปแล้วนะครับทยอยลงไปแล้วนะเพื่อนๆเลยว่า ทำคลิปนี้เก็บไว้นะครับเพื่อเป็นแนวนะครับเป็นแนวเป็นไกด์ไลน์นะเพื่อใครมีไอเดียมีหัวใจเดียวกันนะครับอาจจะแบ่งปันกันนะครับ มาเที่ยวชมกันได้นะพี่กบเองก็ปลูกทุเรียนด้วยนะทุเรียนก็ปลูกด้วยนะแบ่งโซนพื้นที่ให้เหมาะสมนะพี่กบไม่ได้ทำ ทุเรียนอย่างเดียวหรือไม่ได้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่นี่ก็ใจก็อยากจะทำที่พักต่อไปนะพี่กบก็อยากจะขอรีวิวนะครับแบ่งปันนะครับแนวทางนะแนวคิดต่างๆตรงนี้ค่อยๆปรับไปนะเพราะว่าพี่กบไม่ได้เริ่มต้นจากทุนทุนหนาอะไรนะครับค่อยๆสร้างนะครับ ค่อยๆสร้างบางสิ่งบางอย่างเราทำได้ก่อนทำเลยครับอย่างเช่นการปลูกต้นไม้นะครับทำได้ก่อนทำเลยครับพี่กบทำปลูกต้นไม้มานะยางนาก็มีที่นี่ก็ประมาณร่วมร้อยต้นนะครับในสวนนะยางนาไซส์นี้ครับ นะฮะเนี่ยไซส์นี้นะครับก็ ก็ไม่หวังโค่นนะไม่ได้หวังโค่นนะแต่เป็นการสร้างบรรยากาศแล้วก็ ต้องการทำเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่เราฝันไว้นะเราอยากจะทำอะไรนะลึกๆอยากจะมี ที่พักมัน ส่วนหนึ่งไว้สำหรับนะอยู่เองรับแขก แล้วก็ มีกิจกรรมนะฮะอาจจะทำค้าขายอะไรต่ออะไรได้นะครับถ้าเรามีจุดแรงดึงดูดนะฮะเราก็จะมีนะครับโอกาสได้ได้ทำการการตลาดนะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราไม่ไม่ทำแบบนี้นะฮะแรงจูงใจแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างมันไม่มีนะครับเพราะนั้นเราก็ อ่าเรียกว่า อ่า ไม่ไม่อาจจะได้ทำตามความฝันตัวเองได้เต็มที่พี่กบเลยทำทุกอย่างเนี่ยก็คือ อยากจะทำตามความฝันที่ฝันไว้ครับทำไปนะฮะ ก็มันจะทำได้แค่ไหนอย่างไรนะฮะเราก็ ก็ ทำต่อไปนะครับ จนชีวิตจะหาไม่นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะ ได้ เรียกว่า หามาได้ก็มาลงนะที่สวนหามาได้ก็มาเติมนู่นเติมนี่นะครับเพื่อนๆ ก็ค่อยๆนะเดี๋ยวก็จะทำเป็นเรียกว่าเป็นแนวรั้วเป็นอะไรต่อไปเนาะเพราะพี่กบไม่ได้ใช้ทุนนะครับคือไม่ได้กู้แบงก์มาทำ นะฮะ อ่าก็ทำจากการที่ค่อยๆ นะจริงๆแล้ว เราทำไว้ที่อื่นเยอะแยะอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่นั่นนะครับ ก็เลยกลับมาอยู่ในป่าในเขาในสวนแบบนี้ก็เลย เลยทำ ที่นี่เป็นหลักเลยนะครับนะเพราะว่าที่นี่น่าจะเป็นแนวทางหรือเป็นโมเดล ที่ถ่ายทอดหรือแบ่งปันนะครับ แนวทางต่างๆนะ อาจจะเกิดประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับว่าเราจะวางแผนการใช้นะครับการสร้างนะสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ไร่ ยังไงแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนประยุกต์ ไปยังไงนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็นะเป็นหน้าทางนะ เนี่ยก็จะมองเห็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ อ่าถ้าเราผ่านสวนพี่กบก็จะเห็นแบบนี้นะครับต้นไม้ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะไม้ ไม้ป่านะครับ ข้างๆนี้ก็จะมีการปลูกนะฮะ ต้นขี้เหล็กนะแล้วก็ ชาวไปชาวบ้านนะวิ่งไปวิ่งมาผ่านไปผ่านมาเขาก็เก็บขี้เหล็กกินกันนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องขอนะใครไปใครมาเนี่ยเขาต้องการเขาก็มาเก็บขี้เหล็กนะยอดขี้เหล็กเนี่ย ได้เลี้ยงคนแถวนี้มาเป็นยี่สิบปีแล้วครับ แล้วมันก็ขยายพันธุ์ไปทางนู้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ห่วงห้ามนะทำไว้ ใครไปใครมานะก็นะ เก็บขี้เหล็กไปกินกันไม่ห่วงนะพี่กบไม่ห่วงนะครับกินไปเถอะนะครับเป็นการช่วยเหลือคนนะครับที่เขาผ่านไปผ่านมานะครับ เมื่อก่อนก็มีต้นแต้วต้นติ้วนะโซนนี้ก็จะมีเห็ดละโงกชาวบ้านก็มาเก็บเห็ดกันนะครับอ่าเนี่ยรอบแนวคูตรงนี้นะครับเขาก็มาเก็บเห็ดละโงกกันนะครับก็ ให้ปล่อยให้เขาได้ ใครเห็นใครเก็บก็ก็ได้ไปนะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าที่ไร่นะฮะก็ประมาณนี้แต่ยังไม่เรียบร้อยก็ทำไปเรื่อยๆนะ อยากจะทำนะฮะเป็น ตามความฝันของตัวเองนะครับอยากจะทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วทำแบบเรียกว่าค่อยๆไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับค่อยๆสร้างค่อยๆทำไปนะฮะแปลงนี้ทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอ่อ เริ่มต้น ไม่ได้มีทุนมากมายเลยนะฮะทำต่อยอดไปเรื่อยๆเพื่อนๆครับ อ่ะโอเคนะวันนี้ก็ ขอนะลงคลิปไว้นะครับ เอ่อเป็นเก็บเป็น คลิปเป็นข้อมูลไว้นะอันนี้ก็ปลูกพริกไว้เนาะ พริกเอามาลงหน้าสวนเนี่ยนี่นะครับ กินไม่ทันเลยนะพริกเนี่ยนะครับ ฉีดอาหารพืชจุลธาตุนะครับพวกยิปซัมสารปรับปรุงดินอะไรก็ก็นะครับ ก็ใส่ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ก็ได้กินไม่ต้องซื้อเลยนะเพื่อนๆครับนี่พี่กบนะครับ นี่พริกเนี่ย เนี่ยงามมากเลยนะครับนี่นะ กินไม่ทันเลยนะนะครับ ใครไปใครมาก็มาเด็ดนะครับเด็ดเอาไปนะครับ อืมนี่ฮะ นี่นะครับเพื่อนๆครับ พี่กบนะก็ลงคลิปไว้ไม่ใช่เป็นการโอ้อวดอะไรนะครับแต่อยากจะเป็นเรียกว่าคลิปเก็บไว้ ส่วนตัวของพี่กบเองด้วยแล้วก็เผยแพร่นะหากว่ามันจะมีประโยชน์กับผู้อื่นนะครับ ว่าเราจะทำ อะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะมี <laughs> ไม้ดอกหน้าบ้านนะฮะค่อยๆทำนะครับ ว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเรามีความฝัน นะครับแล้วเราไม่ ไม่ต้องไปเรียกว่า ไปรีบเร่งนะฮะขอให้เรารีบทำตอนนั้นเองนะไม่ต้องรีบเร่งสำเร็จนะฮะแต่ขอให้เรารีบทำรีบลงมือทำนะครับอยากทำอะไรทำเลยนะเพื่อนๆครับเหมือนพี่กบปลูก ต้นไม้ป่า นะครับ ก็เป็นไม้ป่าที่เขาเรียกว่าตอนนี้นะ เห็นไหมนี่คือไม้แดงเนี่ยต้นนี้คือไม้แดงนะครับไม้แดงเนี่ยมดแดงเยอะมากนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะนี่คือไม้แดง นี่ เนี่ยเนี่ยไม้แดงอันนั้นก็คือยางนา เนี่ย นะครับก็ ทำให้ พื้นที่ของเรามีความร่มรื่นผักติ้วผักแต้วเนี่ยนะ เนี่ย เก็บยอดจิ้มน้ำพริกได้นะครับ นี่นะครับ ยางนาก็โตดีมากๆเลยนะเพื่อนๆครับนี่ โตมากเลยสูงเลย นะ เออนะครับวันนี้ก็เลย ถือโอกาสทำคลิปเลยนะครับเพื่อนๆครับถือโอกาสทำคลิป พาชมนะฮะบรรยากาศ เพื่อ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมานะครับ พี่กบจะลง location ไว้ใต้ลิงก์นี้ด้วยนะฮะว่าอยู่ตรงนี้เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะมา เที่ยวชมไม้ป่านะครับคนที่ชอบไม้ป่าเนี่ย เยอะเลยนะที่เป็นเพื่อนพี่กบที่ชอบไม้ป่านะครับ ก็อยากจะมาชมมาอะไรเงี้ยก็ยินดีเลยฮะว่ามีไม้อะไรบ้างเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยไม้อะไรเนี่ยตรงนี้สมอพิเภกนะครับไม้แดง นี่ฮะ ไม้แดงนะครับ นี่ไม้แดงนะเนี่ยไม้แดงไม่ค่อยโตนะแต่ว่าหัวอายุเขาเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วสมอพิเภกยี่สิบปีแล้วเนี่ยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนโล่งนะฮะตอนนี้ทิ้งไว้ก็เป็นป่าแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะคือบรรยากาศ อ่าช่างเขา กำลังมีความสุขฟังเพลงทำงานไปด้วยแล้วก็ มุงหลังคาไปด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะฮะช่างเจ๋งเนี่ยนะทำหลังนี้นะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับช่างเจ๋งทำได้ทุกอย่างเลยนะฮะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยฝีมือนะช่างเจ๋งเลย นะครับเนี่ยเป็นช่าง ใจดีหน้าตาดีนะครับ <laughs> นี่นะครับฝีมือดีนะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือช่างคนนี้เลยนะครับช่างเจ๋งเลยนะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับก็มาช่วยพี่กบนะ สร้างสรรค์โมเดลที่ไร่ที่นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาจับมือนะฮะตั้งเป้าหมายวางแผนสร้างบรรยากาศที่นี่นะครับด้วยกันนะครับงั้นพี่กบก็ ลงคลิปไว้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอ เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว ความคืบหน้าเป็นประการใดนะฮะก็จะลงคลิป แบ่งปัน นะ ความคืบหน้าให้เพื่อนๆได้ฟังต่อไปนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ